นะครับสำหรับผมอะ คนที่ชื่อนุ่นเนี่ยสำคัญที่สุด คนที่ชื่อนุ่นเนี่ยสำคัญที่สุด สำคัญมาก ผมพูดจากหัวใจของผมจริงๆ และผมใช้การกระทำผมแสดงออก ถึงความรักที่ผมมีต่อใช่ครับผมโอ้โฮรักเพื่อนคนนี้มากผมโอ้โฮรักเพื่อนคนนี้มากเพื่อนผมคนน่ารักแล้วผมก็ แกล้งกันตลอด สนุกสนานกันตลอดเวลาอยู่ด้วยกัน แล้วผมเกรงใจเสมอ ผมแกล้งเพื่อนผมเสมอ แล้วเราคือครอบครัวเดียวกัน นะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน แล้วเราคือครอบครัวเดียวกัน นะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน นี่คือคำพูดของรุ่งฟ้าบารมี นี่คือคำพูดของรุ่งฟ้าบารมี นะครับ ถ้าไม่มีผู้หญิงที่ชื่อว่านุ่นเนตรชนก นะครับถ้าไม่มีเขาไม่มีผมในวันนี้แน่นอน ถ้าไม่มีเขา ถ้าไม่มีนุ่น รุ่งฟ้าไม่มีวันนี้ ถ้าไม่มีนุ่น รุ่งฟ้าไม่มีวันนี้